สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
กล้องนะคะหรือ colonoscopy นะคะค่ะและในลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตนำเรียนทุกท่านนะคะเข้าสู่
เพื่อประชาชนในพื้นที่ได้รับการดูแลรักษาเรื่องของมะเร็งครบ
อสมท่านผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านครับ ตามที่ท่านผู้ว่าการโรงพยาบาลการตลาด
ตลาดได้เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายที่จะรับภาระในการดำเนินการในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์
ใจที่สำคัญนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนอันยิ่งใหญ่จากทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะวันนี้ และมีผอ.รพสตอีกหลายแห่งนะคะ มี นะคะ ค่ะหลายๆท่านข้างหลังขออนุญาตที่แนะนำได้ไม่ครบทุกคนนะคะ เป็นกิจกรรมที่สูง
มีท่าอื่นไหมครับ
เปลี่ยน
เดี๋ยวผมขอถ่ายต่อเลยนะครับ
คือต้องเร่ง เพราะเห็นความสำคัญตรงนี้
เป็นยังไงก่อน เป็นยังไงก่อนค่ะ เจ็บตรงนี้ จีบๆเนาะ
แล้วก็ห้ามเลือด
คือหมอยังใกล้ๆดูดูหน้าแนว ที่จริงไม่จริงค่ะเพียงแต่ว่ากล้องมันละเอียดใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันเลยดูใหญ่
เป็นไปจองครับคุยกับเจ้าของครับแต่เราจองไว้เลยเดี๋ยวยังมีโครงการเสียที่หลัง
ใช่ สมมติว่ามีก้อนเล็กๆเนี่ยสี่ห้าปีหรือสิบปีขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นมะเร็งได้ถ้าเราเห็น
แล้วก็ถ้ามีก้อนเล็กๆน้อยๆเราสามารถหนีบตัด
ใช่
ตรวจได้เลย
มันเป็นการคัดกรองเบื้องต้นก็คือ
อยู่พร้อมไปในยิ่งกว่า ครับสำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ ในระดับโลกเนี่ยพบมากเป็นลำดับสี่โดยพบเพศชายและเพศหญิงเท่าๆกันส่วนในประเทศไทยเนี่ยเราพบว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นสาเหตุของของการเป็นมะเร็งลำดับที่สามของประเทศแล้วก็พบในเพศชายและเพศหญิงเท่าๆกันเหมือนกันครับสำหรับโรงพยาบาลยางตลาดเราดูแลสี่อำเภอครับคือยางตลาดห้วยเม็กหนองกรุงศรีท่าคันโท โดยโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายที่มีหมออายุหมอศัลยกรรมและหมอวิสัญญีซึ่งจะทำการตรวจคัดกรองในเรื่องของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการส่องกล้องโดยโรงพยาบาลยางตลาดปัจจุบันเนี่ยมีกล้องอยู่สอง station เพื่อให้รับบริการผู้ป่วยในปีที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราทำไปเกือบ สี่ร้อยห้าสิบ รายและพบว่าเป็นมะเร็งที่รักษาได้ทันที หก รายและก็ได้รับการผ่าตัดคนไข้มีผลการดำเนินการที่ดีครับส่วนในปี หกเจ็ด เนี่ยเราทำไปประมาณ สามร้อย รายครับแล้วก็พบว่าเป็นมะเร็งในระยะเริ่มต้นอีกสองรายและก็ได้รับการรักษาทั้งหมดซึ่งจะพบว่าถ้าโรคมะเร็งได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วจะสามารถหายขาดได้และจะเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยในพื้นที่ที่รับผิดชอบของโรงพยาบาลยางตลาดได้อย่างดีครับผม กรในปัจจุบันครับโรงพยาบาลยางตลาดเนี่ยกำลังจะยกระดับเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายขนาดใหญ่ ซึ่งเรายังขาดแคลน เครื่องมือและบุคลากร ในจำนวนหนึ่ง ซึ่งคิดว่าในในอนาคตนะครับ อยากได้รับการขอสนับสนุนจากจากทางภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนผู้มีจิตศรัทธาในการ บริจาคเพื่อที่จะดำเนินการในเรื่องของการรักษาผู้ป่วย ในทุกๆด้านของโรงพยาบาลยางตลาดต่อไปครับ